นะครับ 1.9 นะครับ 1.9 Blue Power ลูกค้าอยากให้มาจูนแก้นะครับ ก็คือรถรีแมปมาแล้วแม่นบ่อ้าย
รีแมปมาแล้วครับ
แต่อยากแก้นี่คือคันเร่งมันบ่เนียนบ่ครับ หรือจั่งใด
มันบ่เนียนนำ มันขี่บ่ม่วนนะครับ
มันขี่บ่ม่วน
แม่นครับ
เดี๋ยวจะออกมาลองขับกับอ้ายลาวเบิ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะรีใหม่หรือว่าแก้ ลองขับเบิ่งอาการเบิ่งซะก่อน เฮากดคันเร่งไปจั่งซี้ ยกคันเร่งมันสิดังฟุบฟุบฟุบแม่นบ่อ้าย
แม่นครับ เวลามันสิกึกไปข้างหน้าจักหน่อยนะ
กึกไปข้างหน้า
มันสิแบบ
หัวสัก
แม่น มันสิหัวสักจักหน่อยนะ
อ้าว ลองเบิ่ง
จั่งซี้นะ
ยกคันเร่งแล้วเหมือนหัวมันสิสักลงจั่งซี้
แม่นครับ เวลายกคันเร่ง นั่นนะ
อ้ายเข้าไปแก้แล้วบ่ครับ
เข้าไปแก้ครับ แก้ครับ
แก้แล้วรอบหนึ่ง
มันแก้สองสามรอบแล้วครับ บ่ได้ มันขี่บ่ม่วน อันนั้นมันสิจึ๊ด
เหมือน
จึ๊ดไปข้างหน้านะ
ก่อนที่จะรีแมปมันเป็นบ่อ้าย
บ่ครับ บ่เป็น
บ่เป็นแม่นบ่
บ่เป็น ไปเปลี่ยนเทอร์โบแล้วก็ เทอร์โบก็รอรอบ บัดนี้เปลี่ยนมาใส่ของเก่าคืน เปลี่ยนเทอร์โบปาก 41 รอรอบขี่บ่ได้
ครับ
ขี่ได้ 80 ควันกุบถีบเลย ตอนเปลี่ยนเทอร์โบแล้วก็ไปจูนสองรอบสามรอบ บ่เซา รอรอบคือเก่า เหยียบบ่ได้ เหยียบได้ 80 นะครับ
เอาง่ายๆ คือขี่บ่ม่วน ควันหลาย
แม่นครับ แต่ว่าวันก่อนนี่ไปให้เพิ่นปิดควันให้ เพิ่นก็ปิดนั่นล่ะ มันก็เป็นแบบนี้ บ่ม่วน ขี่บ่ม่วน
อ๋อ ตอนนี้คือเดิมเบิดเลยเนาะอ้ายเนาะ มีแต่รีแมป แปลงกระป๋องถ่ายรางซื่อ
แม่นครับ
สเต็ปนี้มันน่าจะขี่ม่วนแล้วนะ เบื้องต้น รีแมปกระป๋อง
แล้วไปกรุงเทพฯนี่แล่น 1,350 โล เติมน้ำมันไป 3,500 แต่ว่าเครื่องของผมเครื่อง 2,500 นั่น คันเก่านั่น ไปกรุงเทพฯนั่น เบิด 2,300 น้ำมัน วัดกันมานะ คันเก่าคันใหม่ ขี่มาสองคันเลย
ครับ
มันต่างกันนะครับ
คันนี้อยากกินกว่า
แม่นครับ คันนี้กินกว่า เบิด 3,500 แต่ว่าเครื่อง 2,500 คันเก่านั่น ดีแม็กคือกัน อีซูซุ เบิดไป 2,300 แล่นกิโลส่ำกัน
รถได้อุด EGR บ่อ้าย
อุดอยู่ครับ ถ้าเหยียบไป เรายกคันเร่งนะ มันจะกึกไปนะ
คือเหยียบไปแล้วยกคันเร่งรถมันสิกระชาก
แม่นครับ
เหมือนรถมันกระชากหน่อยเนาะ
ครับ ไปแก้มามันก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าก่อนแก้นะบ่กระชาก แต่ว่ามาขี่บ่ม่วนนะครับ เกียร์หนึ่งก็เครื่องดังแฮงนะครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง อื้อ แฮงนะ
ครับ
เหยียบคันเร่งค่อยๆ มันก็ดังนะครับ
ก็เลยอยากจูนแก้ใหม่แม่นบ่อ้าย
แม่นครับ อยากจูนแก้ใหม่
ก็ส่งงานเป็นที่ เขียนไฟล์แล้วเรียบร้อยก็ทำการอัดนะครับ อัดไฟล์แล้วก็ มีเพิ่มเติมเปลี่ยนใส่กรองอากาศนะครับ remap เปลี่ยนใส่กรองอากาศรถคันนี้แปลงกระป๋องมาแล้วนะครับเป็นกระป๋องของเฟกเดี๋ยวให้เบิ่งนี่ครับกระป๋อง จะกระป๋องจะเปลี่ยนเป็นของเฟกมาแล้วครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนใส่กรองอากาศให้ครับ
มันบ่ดังแล้วเวลาถอนคันเร่งมันบ่ดังแล้วนะมันบ่หัวทิ่มนะ
มันบ่กระชากหน่อย
มันบ่กึกแม่นครับมันบ่กระชากแล้ว
อันนี้คือ อัดไฟแล้วนะครับก็ออกมาลองกับลูกค้าปัญหาคือโค้ดแล้วยกคันเร่งรถมันกระชากนะครับปัญหาหลักๆเลยที่อ้ายเพิ่นอยากแก้นะครับลองเบิ่งได้ลองขับเบิ่งมันสิกระชากก็ยังบ่
บ่กระชากแล้วนิ่มนิ่มดี
ลองไกลๆอยู่อ้าย
ลองไกลๆบ่
ขึ้นไปทางพุ่นก็ได้ครับ
ได้ครับ
ลองขับยาวๆเบิ่งมันเป็นตะขี่กว่าเก่าบ่แต่เก่าถ้ารถแปลงกระป๋องมานี่มัน บ่ขี้หลายปานใดนะขี่ดีเติบอยู่เดะ ควันหลายบ่อ้าย
บ่ครับบ่หลาย
แต่ก็มีอยู่เดะบางๆอยู่เดะ
มีบางๆ
แรงดันมาดีอยู่แรงดัน200 CRP
ไอ้ตัวอยู่เทอร์โบนี่จากที่มันดังก๊อกๆแรงๆนั่นมันบ่ค่อยดัง
คือถ้าเปลี่ยนมันเป็นนำไส้กรองอากาศคือกันเลยอ้าย
อ๋อ
ครับ เวลาเรายกคันเร่งจั่งซี้ลมมันสิย้อนดันออกมาปากเทอร์โบ มันก็สิดังฟึบๆๆๆดังดังดังปกติของมันนั่นล่ะ
อ๋อดังปกติเนาะ
แม่นครับเป็นแหน่ซุคันอยู่
แต่ว่ามันจะบ่ดังแรงคือแต่ก่อนนะครับ
ครับ บูทก็ฟาดไวอยู่เดะ
ครับถ้าเราปิดควันเลยนี่สิเป็นหยังบ่ครับ
ปิดควันเลยก็อาจจะแห้งๆกว่านี้
สิมีผลเสียกับอิหยังบ่
ผลเสียบ่มีอ้าย ขึ้นอยู่กับคนมักขึ้นอยู่กับการใช้งานครับปิดควันก็ได้ บ่เน้นควัน หมายถึงว่า บ่เน้นควันเลย
ครับ
ก็ได้คือกันอ้าย ตามต้องการเลยครับอ้ายอยากให้แก้หม้องใดคือจั่งควันมีแหน่จั่งซี้เอาลงอีกจักหน่อยให้ผมแหน่อ้ายก็แจ้งได้เลยครับ
แต่ว่าเหยียบจั่งซี้มันก็บ่ออกนะแต่ว่าขี่แรงแรงมันออกอยู่บางบาง
แม่นแต่ว่าถ้ารถจูนแบบสมบูรณ์ก็อาจจะมีบางๆอ้ายมีโชยๆเป็นบางๆออกนะ
ควันพอดีแหละครับบางบางพอดี เวลาอัดแรงแรงมันจั่งออก แต่ว่ารถบ่ค่อยได้อัดแรงดอก
ครับ
แต่ว่าขี่ทางไกลไกลอยู่
คันเร่งนี่ตอบสนองดีบ่อ้าย
<laughs> ดีอยู่ครับไกล
ถ้ามันเร็วไปมันไวโพดก็แจ้งให้เอาลงก็ได้หรืออยากเพิ่ม ให้มันไวกว่านี้ก็ได้จั่งซี้นะอ้าย
อ๋อ
แต่ว่า
ไวกว่านี้ก็ได้
ตอนนี้คือระดับกลางๆไวแรงก็รถอาจจะกระเด้า
ครับ
อาจสิขี่ยากถ้ามันไวแรง
อ๋อ อ๋อเอาส่ำนี้ล่ะครับพอดีพอดีนี่แหละ
ถ้ามันขี่ง่ายผมว่ามันก็โอเคอยู่
ครับ
มันน่าสิตอบโจทย์อ้ายอยู่นะ
เกียร์หนึ่งเวลาออกตัวนี่ เครื่องก็บ่ดังแรงนะ ก่อนเฮ็ดนั่นเครื่องมันดังแรงเวลาเกียร์หนึ่งอืดแรงแรงนะครับ
มันดังอื้อๆว่ะ
แม่นครับเครื่องมันจะอื้อขึ้นแต่ว่าตัวนี้ออกเกียร์หนึ่งนี่มันบ่อื้อ นั่นมันบ่อืดนะครับ มันบ่อืดแรงๆนะ
ต่างกันอยู่หน่อยเนาะ
ต่างอยู่ครับต่างอยู่นิ่มดี
ครับ ยกคันเร่งนี่มันบ่กระชาก
บ่ครับบ่กระชากนิ่มเลย
โอเค ถือว่าแก้ปัญหาได้ ตอบโจทย์อยู่ซั่นนะ หลักๆเลยคืออ้ายอยากให้ แก้ตรงที่มันกระชากหน่อย
แม่นครับอยากขับนิ่มๆนะครับสบายๆนิ่มๆ
นิ่มๆคันเร่ง smooth เนียน
ครับ
หลักๆคือเน้นใช้งานแม่นบ่ครับ
ใช้งานครับส่วนหลายสิมักขี่ไปเที่ยวทางไกลนะครับ
อืม
อยู่นำบ้านบ่ค่อยได้ขี่ดอกจอด
อืมครับ ก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี remap ย้ายค่ายนะครับ remap ย้ายค่าย remap แก้ คือคันเร่งบ่ค่อยอยากเนียน ลูกค้าก็เลยมาให้ ทางร้านแก้ให้นะครับ ส่วน ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจอยาก remap หรือว่าอยากเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับ up step ความแรงเพิ่มหัวฉีดเทอร์โบ พวกระบบส่งกำลังก็จะมีพวกคลัตช์ก็มีนะครับ สามารถ สอบถามเลยนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผม ขอบคุณครับ